ค่ะคุณนักข่าวอ๋อค่ะกระแสดีมากค่ะอ๋ออ๋อค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะค่ะขอรบกวนด้วยนะคะ ค่ะ เอ้ย
อืม นี่โอฮันบยอน
เอ้า ทำไม อะไรนายกังวลกับตอนแรกงั้นเหรอ โอ้กงแทซองก็กังวลเป็นด้วย
ให้ตายกังวลอะไร ว่าแต่เป็นไงบ้างอะ
กระแสจากพวกนักข่าวก็ดี
ไม่ได้หมายถึงนักข่าว เธอ
อืมก็ยุนชินอาเท่ดีนะ
แล้วฉันล่ะ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ